มันมึงเฮ็ดหยังน่ะ
มาเข้า
ใส่มึงมาอะไรจังได
มึงมาหน่อยก็ว่า มาหลายก็ว่าบ่มาก็ว่า
โอ้ย ว่าตัวบักบ้าเข้าเป็นกระสอบเอามามาจนเหมิด
มาแม่นเบิดสอบแล้วแหละนี่
โอ้ยสัวหลาย
หลายคน
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้มึงได้กินเมิดบ่มื้อเดียวน่ะ
เบิดสอบ เมาเนาะเบิ่งไปจังได๋เห็นมันหน่วยน้อยๆเนาะเทปานใดก็บ่เต็มแหม
โอ้
เบิด
ยหยังวะ
พอใจหลายอันนี้ก็บ่ห้ามคือบ่ห้าม
ไอ้ยันคือบ่เว้าหยังเจ้าก็ได้เห็นมันมา
โอ้ย บ่เลยเบิ่งนำแล้วว่ามันจะมาเครื่องหนึ่งเนาะว่ามาเต็มหม้อเนาะ
ข่อยใส่แว่นขยายข่อยก็ว่าแว่นแว่นข่อยขยายเนาะ
นึกว่าใส่เครื่องหม้อ
เขาเป็นสอบแม่มาจนเมิดไปกินเมิดมึงเฮ็ดจังไดบัดนี้เอา
นึกว่ามาเครื่องหม้อดิมาเปิดเบิ่งเต็มหม้อ
ฮะ
นึกว่าเครื่องหม้อเปิดเบิ่งเต็มหม้อ
โอ้ยปานไม้งานได้ดองเว้ย
ว่าอยู่ยกจังว่ายกจื้อได้อยู่ว่าเทปานใดก็คือบ่เต็มจักเที่ยว่ะเทไปเทมาเบิดสอบเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้
ปานไปไปงานแต่งเนาะ
ไปจังซี่ล่ะไปถอน
มา เอากระสอบหนึ่งกลับมาจนหมด
ไปถอนโบกใหญ่โพด เคยถอนได้บวกสิบมื้อเช้าไปถอนบวกซาว
จะได้อุ่นข้าวเย็นกินอยู่นี่มื้อหนึงพุ่นแหล้ว
ฮะ
จะได้อุ่นข้าวเย็นกินเหนียวอยู่ในมื้อหนึงพุ่นแหล้ว
อีหยังวะ อุ่นยังก่อ
อุ่นข้าวเย็นต้องมากินหมดก็อุ่นใหม่กินตัว
มันสิบ่มีหมอไว้หนึ่งนาทีมันหลายปานนั้นมันบ่หนึ่งหาเทื่อมันบ่
ลูกพี่สิบ่ว่าบ่วะ
ว้ายลองมึงเดี๋ยวมึง
เอาไปเกลือไก่เอาไปเกลือไก่ข้าวมันเยอะเกิน
มา ใส่ไปบวกซาวมาเขาบ่ถือพี่น้องเอ้ย ว่าแม่นหมอมันน้อยๆก็เทไปเรื่อยเทไปเรื่อยเนาะใส่แว่น แว่นก็ขยายว่ามันว่ามันมันขยายเนาะบ่ได้หมอมันใหญ่
มันเสือมึงหลาย
หมอหน่อยแว่นขยายเลยเนาะแว่นขยายกันนึกว่าหมอใหญ่เนาะที่แท้หมอใหญ่อยู่นี่นะ
อีหยังวะ
บ่แดดมันหมอใหญ่อีหลี เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะเราจัดการคิดซอยแหน่พี่น้องเฮ็ดแนวใดนี่
เมาบ่
เย่เย่เย่
แย่อยู่แนวนี้
เอาไปเกลือไก่ซะ
มาหน่อยก็ว่ามาหลายก็ว่าบ่มาก็ว่าฮู้จักแนวใด
ว่าหลาย เอาเป็นกระ